ยืนนั่นอ่ะหนึ่ง
สวยดีนะ
ไม่ผมจะ
ก็ต้องมานั่งข้างหลังเรา
ไม่ใช่คนแจวไม่เผย เธอก็ตั้ง เอา ไปถือ
มองมองมองไปตรง
เอ้ยพวกนี้ทำไมกลับเหรอ
บ้านคนบ้างนะ
เขาก็คือคือตั๋วถ้าเกิดอยากนั่งไปกลับต้องซื้อสี่ร้อยหยวน
เอาแล้วพี่พี่นัทจะได้มา
สองร้อยนี่คือเที่ยวเดียวนั่งไปอย่างเดียว
อ่ะ
ที่เมื่อวานเขาบอกให้เรามานั่งเรือไปอ่ะ
คือเรือนี่เหรอ
อืม
อ๋อ
ก็เร็วดี
อ๋อ
เออ
ถึงเลย
นะ
ก็เนี่ยก็นั่งจากที่เดี๋ยวเราจะไปลงก็นั่งไปตรงนั้นอ่ะ
เขาจะรับเราไหม
ก็เดินเดินอีกนิดนึง
อาจจะนั่งได้แค่สี่คนกับกระเป๋าเดินทางอีกสี่ใบ
แต่ว่า
วิแกลำนั้นมันแกว่งมากเลยหรือว่าลำเราก็แกว่งวะ
เขาโยกเยอะไง เขาโยกเยอะ
เห็นแล้วกลัวเลยอะ
เขาโยกเยอะ
อันนั้น
ก็คือเรือข้ามฟากใช่ไหม แต่มันมีระยะทางหน่อย ข้ามไปได้
จริงๆแล้วมันวิ่งตั้งแต่แบบเหนือไปใต้ออกไปตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามตามแม่น้ำ
เรากำลังมา นั่งเรือใน ซีถังนะคะ ก็
แต่นั่งได้สี่คน
เรือลำหนึ่งนั่งได้แปดคน
นั่งได้แปดคนแต่ถ้าเราจะเอากระเป๋าเดินทางขึ้นด้วยก็อาจจะต้องนั่งสี่สี่
ลำละ สองร้อยหยวนนะ
อาจจะต้องนั่งสองลำเพราะว่าอันนี้มันได้แปดคนกระเป๋าเดินทางขึ้นไม่ได้แล้วน้ำหนักเกิน
อากาศดีมากค่ะอากาศหนาวกำลังดี ดูเหมือนจะหมดแรงแล้วนะ
อืมไกลนะ ตั้งแต่นั่งเรือมาถือว่านี้คุ้มที่สุดละ
กว้าง
เริ่มโยกแล้วตอนนี้
ไม่เคยนั่งไกลขนาดนี้ ไอเรือทองต้องเป็นเรือ วี ไอ พี แน่เลยแกที่มีน้ำชาเสิร์ฟอะ ห้าร้อยหยวน
เรือลำหนึ่งชั่วโมงหนึ่งห้าร้อยหยวน
เนี่ยต้องเป็นลำสีทองแน่นอน
มีน้ำชาให้ด้วย
ใช่มีกันลมด้วย
อืม
ดีว่ะ อ่าใกล้ถึงแล้วอ่ะ
อ๋อทัวร์เสียหลายเอาถอดไอ้นี่
อืมถอดเพราะมีไม่ได้ใส่
ชูชีพ
ใจเย็นใจเย็น
เขาบอกให้ถอดชูชีพ ลุงคิดบ้างไหมว่าคนอื่นเขาจะฟังไม่ออกนะ ลุงคิดว่าทุกคนจะฟังภาษาจีนที่ลุงพูด ออกหมดเหรอ
ทุกคนพูดแบบเรามั่นใจว่าเราฟังได้หมดทุกเรื่องเลย
ไม่ แล้วแบบว่าพูดแบบรัวมาก
แต่ แต่แต่เมื่อกี้เราก็เดารู้เรื่อง
อือฮึ
ฟังไม่ทันออกแล้วทัวร์เสียหลายนั่นน่ะแค่นั้น
พอมันถึงท่าแล้วเดา
ชีพภาษาจีนว่าอะไรไม่รู้
พอเดาถูก
ถึงแล้ว ยังไม่ได้ปิด
ก็แต่ที่เขา ขายชาก็ติดป้ายไว้หมด
เขาจะหักข้อมือฉันอยู่แล้วแก ลุงดำเจ็บข้อมือเลย วิวดีมากๆเลยเรานั่งจากฝั่งใต้มาที่ฝั่งเหนือนะคะ น่าจะใช่นะแกตรงข้ามใช่ป่ะ
ใช่ใช่ นี่แหละทางเข้าประตูหลัก นี่คือประตูทางเข้าแล้วนะ ใช่
โค้ทคนนี้สีสวยดีอยากได้โค้ทสีเทาสักตัว
นี่นะคะเพื่อเป็นห้า
แต่เป็นห้าเอแก
เอ ฟูจิ อืม
วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็อาจจะแบบพลุกพล่านหน่อยเนาะ ถ้าเป็นวันธรรมดาคนก็อาจจะน้อยๆมันก็จะเงียบ ขนมอะไรวะ เผือกทอด เฮ้ย เนี่ยเลยอะ
โอ้น่ารักดิ
จริงอยากซื้อซีถังหัวลูกไว้ถ่ายถ่ายรูป
กงเฉิน อะไรคือซีถังหูลูก
เอ้ย ชื่ออะไรวะ
ถังหูลูก
ถังหัวลูกแล้วก็ไปเอาสีถังมาไหนอ๋อฉันเอาชื่อเมืองนี้มารวมกันเป็นสีถังหัวลูก
ถังหูลูก อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ จะมีขบวน ตอนนี้นะคะเราก็เดิน อยู่ในตรอกฝั่ง ตะวันตกนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีหลายฝั่งเลยค่ะ ตามทิศทางของแม่น้ำนะคะ ตามสองข้างทางก็จะเป็น หมู่บ้านโบราณนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย visitor เข้าไปดูได้นะ museum เข้าไปดูไหม
ทำไมอ่ะ นั่งหนาวเลยอ่ะ
อืมเอาคำว่าอะไร
อ๋อแล้วเราคำว่าอะไร
อันนี้คล้ายแบบนะ อยู่อยู่เย็นเป็นสุขอ่ะ
มาหางโจวรอบนี้นะคะ เราก็พักกันที่ West Lake Seven Service Apartment นะคะหนึ่งห้องนอนได้ สี่ คนค่ะ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปหาอะไรกินกันต่อเลยค่ะ ซึ่งเราตกลงกันว่ามื้อนี้เราจะกินไฮตี้เดานั่นเองค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะ เราก็นั่งคอยประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ
ว้าว
ชิงทางโตชิงทาง
เอาเป็นเส้นหรือเอาเป็นก้อน
อ๋อ
เส้นกับก้อนแตกต่างไง
เอาเป็นเส้นละกัน อ้าวล่วงเหรอ เอาใหม่ โอ้ my god ต้องหมุนตัวด้วยเหรอวะ
เป็นเส้น ค่อยเป็นก้อน
รีบเดี๋ยวไอ้หนุ่มเดี๋ยวหกอีก
ตื่นเต้นนิดหน่อย
<laughs>
เจอคนสวยเหรอ
ชิงทาง
ก็นั่นแหละเป็นเส้น เราก็จีบเป็นก้อนก็เป็นกลม
อ๋อ อ่า ของจง